โอเคครับ และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาทำการสรุปอัปเดต Halloween ใน map Anime Ranger X กันนะครับผมแล้วก็จะมาทำการแจกโค้ดด้วยนะครับทุกคน ซึ่งในอัปเดตนี้นะครับจะมีตัวละครเข้ามาใหม่ด้วยกันนะครับผมอยู่ที่ หก ตัวละครด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Battle Pass ใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผมอัปเดตนี้จะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง สิบ บาท Gaming ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่สิบจะทำการแจกโค้ดให้กับทุกคนก่อนเลยนะครับผมโค้ดทั้งหมดจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่โค้ดนะครับผมณ patch ปัจจุบันนี้นะครับผมโค้ดที่หนึ่งนะครับผมก็ทุกคนใส่ตามพี่สิบได้เลยหรือว่าจะไปก๊อปเอาใน description ก็ได้นะครับ Happy Extra Late Halloween นะครับผมอ่านี่ครับ Happy มากมั้ง <laughs> รอภาษารอตั้งกี่อาทิตย์โอ้โหสามอาทิตย์ครับนี่โอเคคนหายไปหมดแล้วอ่ะจากเป็นหมื่นเกือบแสนนะครับทุกคนเหลือหลักพันนะครับผมอ่าโค้ดที่หนึ่งก็ได้ของตามนี้เลยสำหรับโค้ดที่สองนะครับผมคุโรอ่าอันนี้อะไรนะคุโรมิใช่ไหม boss event นะครับผมก็ได้นิ้วมาแล้วได้ reroll อีกพันหนึ่งนะครับผมอ่ะโค้ดต่อมานะครับผม sorry for delay นั่นเองนะครับนี่ได้ของตามนี้เลยครับผมแล้วก็โค้ดที่สามนะเออโค้ดที่สี่ครับผมโค้ดสุดท้ายนะครับผมชื่อว่า Dracula Here นะครับผมนี่อ่ะโอเคมาครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมโดยตัวเกมหลักๆแล้วนะครับจะเป็นการ reset พวก passive ตัวละครพวก damage ต่างๆครับของตัวละครก่อนหน้านี้ damage ที่มันหลักร้อยล้านหลักพันล้านนะครับผมมันจะเหลือแค่ประมาณหลักสิบล้านกับหลักร้อยล้านเท่านั้นเองครับผมอย่างตัวละครพวกเอ่อเอโตะ buff คู่ของพี่สิบอะครับตอนนี้ตัว damage มันเหลือแค่ประมาณสามสิบล้านเท่านั้นนะครับผมถ้าอัปเกรดสูงสุดนะครับก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ rework reset จักรวาล damage Ranger X ลงมานั่นเองนะครับผมอ่ะในอัปเดตนี้นะครับจะมีโหมดใหม่มาทั้งหมดสองโหมดด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบพาไปดูโหมดแรกกันก่อนเลยโหมดแรกครับจะมีชื่อว่า Fight Fest นะครับผมนี่ Fight Fest นะครับผมโหมดนี้นะครับจะเล่นแล้วก็ได้ตัวละครทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็ของ Evo Alucard พร้อมกับ Candy นะครับผมซึ่งตัวละครนะครับก็จะมีสามตัวนี้เลยนะนี่ทุกคนอ่านี่ครับสามตัวนี้พี่สิบก็จำชื่อมันไม่ได้นะเป็นตัวละครแมวนะครับผมเอ่อแล้วก็ตัวละครบรูคใช่ไหมอันนี้ชื่ออะไรเดอะเฟียนะครับผมแล้วก็ของ Evo Alucard นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นของด่านนี้ครับผมพี่สิบแนะนำให้เอาตัวละครพวกเอโตะไปนะครับผมเพราะว่าเอโตะเขาจะตีค่อนข้างกว้างค่อนข้างฟูนะครับอ่าเดี๋ยวพี่สิบขอทำการเปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะครับนี่พี่สิบจะพาไปดูเลยว่าโหมดนี้มันได้ยังไงซึ่งเราเอาไว้ฟาร์มในส่วนของตัว candy ครับ candy เราจะเอาไปแลกของในร้านค้านะครับแต่เดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูอีกทีหลังจากเล่นโหมดนี้จบแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับโหมดนี้นะครับ มันจะมาในธีมของตัวแบบ เอ่อสวนสนุก Halloween นะครับผมเป็นสวนสนุกร้างนะครับนี่ทุกคนประมาณนี้นะด่านก็จะอยู่ในป่านะครับผมมีนกมีอะไรนะครับแล้วก็ทำการเล่นมาตีเลือดบ้านครับเลือดบ้านแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะทุกคน ซึ่งเนี่ยพี่สิบไม่แน่ใจว่าระยะของตัวเกมอ่ะเขาได้ระบุหรือเปล่านะครับผมคือตอนเนี้ยพี่สิบเล่นแล้วใช่ไหม นี่ครับทุกคนมันไม่บอกว่าระยะแต่ละตัวมันตีถึงไหนครับพี่สิบก็เลยงงว่ามันเป็นที่อะไรหรือเปล่านะครับผมหรือที่เขาปรับใหม่อะประมาณนี้เอ้านี่ไงระยะโผล่แล้วเออแผนที่มันอาจจะกบระยะก็ได้ครับนี่ครับเราเล่นแล้วก็หาตัวละครในอัปเดตนี้ไปพร้อมกับหา candy นะครับ สำหรับตัว candy นะครับทุกคนสามารถเข้าไปแลกได้ในคำว่า Merchant นะครับให้หันหน้าไป Merchant แล้วก็กด warp ไปได้เลยครับจะเจอกับ เอ็น พี ซี อยู่ด้านหน้าเลยครับผม Halloween Shop นะครับแล้วก็เอามาแลกได้เป็น stat booster ของ Evo ตัวละครต่างๆนะครับผมเป็นพวกกุญแจนะครับเป็น reroll เป็นนิ้วนะครับเนี่ยก็เอาในส่วนของตัว candy ครับมาแลกตรงนี้ได้เลยอ่ะแล้วก็ในส่วนของอัปเดตนี้มีอีเวนต์มาใหม่ครับผมนั่นก็คือ boss event นะครับในทุกคนซึ่งเราจะ หาตัวละครคุรุมิได้นั่นเองนะครับผมโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเอาตัวเอ่อในส่วนของตัวโซกับเอ่อโซเดิมกลับมานะครับผมนั่นก็คือตัว Devil Soul นั่นเองนะครับก็สามารถมาเล่นได้ซึ่งตัวละครคุรุมินะครับเราเล่นได้ไม่จำกัดเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะจำกัดตัวละคร shiny อยู่แค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวเท่านั้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันออกไปประมาณ สองร้อย ตัวแล้วแต่ว่าตัวเลขมันยังไม่ลดนะครับก็อย่าลืมรีบไปหากันนะครับสำหรับใครที่อยากหาตัวละครคุรุมิ shiny ซึ่งพี่สิบได้ทำคลิปสอนแล้วนะครับผมคลิปแยกนะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมวิธีการลง boss event ให้จบภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับผมแล้วก็ในอัปเดตนี้ครับจะเป็นการรวบ Battle Pass จาก Battle Pass เก่าๆนะครับคือมันจะเป็นการรวมเอาตัวละครเก่าๆกลับมาครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นตั้งแต่อัปเดตแรกหรือมาไม่ทันเพิ่งจะกลับมาเล่นในอัปเดตนี้และอยากได้ตัวละครเก่าๆนะครับนี่ครับมันก็จะมีเป็นในส่วนของตัวกระต่ายนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็น Last Survival นั่นเองนะครับผมหรือว่าอากาเมะกาคิวนั่นเองครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวไอควีนกับตัวละครเอ่อมันชื่ออะไรนะเอ็ดคานอใช่ไหมนี่ครับ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวละครริมุรุนะครับผมกับตัวละคร buff สุดแกร่งนะครับผมอย่างอูตะนั่นเองนะครับผมก็สามารถนะครับที่จะมาเติม Battle Pass แล้วก็เอาได้ครับแต่ว่ามันจะไม่มีเป็นร่าง shiny นะครับทุกคนเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นการรวม เอ่อแต่ละ part เอามาไว้ในที่เดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งในอัปเดตเนี้ยส่วนใหญ่หลักๆก็จะมีให้เล่นแค่สองอันนี้ครับเป็น boss event นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Fight Fest นะครับซึ่ง เออมันมีแค่นี้เลยครับ อัปเดตไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็จะเป็นการ rework ตัวละครซะส่วนใหญ่มีการปรับ skill ปรับพลังต่างๆ ลดลงมานะครับ ก็อย่าลืมไปหากันละกันนะครับทุกคนอ่าในอัปเดตนี้ก็จะประมาณนี้ มาเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับผมในส่วนของตัวคุรุมินะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนเนี่ยพอเข้ามาแล้วครับจะเจอกับเลือดบอสประมาณนี้แล้วกันนะ สิบห้า บี นะครับก็หาทีมที่เอาไว้ลงให้จบไวๆที่สุดครับแต่พี่สิบอย่างที่บอกครับทำคลิปสอนลงหนึ่งวิไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคลิปนี้พี่สิบจะไม่เฉลยนะครับผมว่าทำยังไงก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปกันเลยได้เลยนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับเราเจอตัวละครในอัปเดตทั้งหมดอยู่ที่เอ่อสี่ตัวใช่ไหมจะมีเป็นในส่วนของตัวละครนะครับผมเอ่อไฟฟ้านะครับอยู่ที่สามตัวไฟเฟสนะสามตัวแล้วก็ตัวละครจาก boss event หนึ่งตัวเป็นสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวละครอีกสองตัวนะครับทุกคนจะสามารถหาได้จากนี้ครับทำ quest นะครับผมเป็นตัวละครที่ชื่อว่าวอลเกิร์ลนั่นเองนะครับก็ไปทำ quest ได้เลยนี่ครับ quest เดี๋ยวพี่สิบจะมาสอนละกันนะว่าทำยังไงนะครับผมเป็นแยกอีกคลิปหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับเท่ากับว่าตอนนี้มีทั้งหมดห้าตัวซึ่งในอัปเดตนี้ครับตัวละครมาใหม่จะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวนั่นก็คือตัวละครอารุคาดครับอารุคาดทุกคนสามารถหาได้จากไหนครับนี่ให้ทุกคนทำการเดินตามพี่สิบมาครับตรงนี้เลยครับนี่ให้ warp มาที่ตรงอัปเกรดนะครับแล้วก็จะต้องใช้วิชานะครับผมในส่วนของตัว skill นะครับนิดนึงครับนี่ปึ๊บเป็นการเล่น parkour นะครับผมหรือว่าเป็นการกระโดดแบบ free running ครับนี่เดินมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกคนจะเจอ เอ็น พี ซี นะครับอยู่บนยอดตึกตรงนี้นะก็ให้มาทำการคุยนะครับผมเนี่ยแล้วก็กดรับ quest อะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ quest มาอยู่ใน special quest นะครับก็ไล่ทำ quest ไปได้เลยนะครับแล้วก็เราทำการเล่นในส่วนของตัว e l a t นะครับให้ครบทั้งหมดเอ่อทำการ take down ตัวละครนะครับให้ครบทั้งหมด ห้า ห้าหมื่นตัวก็จะได้ตัวละครอลูคาดมาแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของของ Evo ครับก็อย่างที่พี่ทิพย์ให้ดูไปตอนแรกครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ของ Evo อลูคาดก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง สิบ Baht Gaming ด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู